每次都想装作很倔强。
ก่อนอื่นเริ่มแรกเลยเนี่ยให้คุณเข้าไปที่เมนูร้านค้าหรือเมนูเกียรติบัตรแล้วเลื่อนลงมาหาใบเกียรติบัตรที่คุณต้องการ ในวันนี้เราจะเลือกเป็นใบเกียรติบัตรในราคา 160 บาทตามที่ได้กล่าวเอาไว้ จากนั้นคลิกเข้าไปที่ใบเกียรติบัตรได้เลย จากนั้นกดซื้อสินค้า เว็บไซต์ก็จะนำคุณมาที่หน้าต่าง จากนั้นเว็บไซต์ก็จะนำคุณมาที่หน้าต่างตะกร้าสินค้า และจากนั้นตรวจสอบสินค้าที่คุณต้องการ จากนั้นกดปุ่มชำระค่าบริการ ระบบบอกว่าเราต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ให้คลิกกลับไป จากนั้นเลื่อนไปที่ไอคอนรูปคน จากนั้นกดปุ่มล็อกอิน ในหน้าต่างนี้คุณสามารถเข้าสู่ระบบด้วย Google หรือ Facebook ได้เลยทันที เลือกบัญชีที่คุณต้องการเพื่อสมัครหรือเข้าสู่ระบบในเว็บไซต์ของเรา จากนั้นผมแนะนำว่าให้คุณไปที่เมนูเปลี่ยนชื่อเพื่อตรวจสอบชื่อของคุณก่อนที่จะมีการสั่งซื้อใบเกียรติบัตรนะครับ สมมุติว่าผมอยากเปลี่ยนเป็นบัญชีที่ชื่อว่าชื่อของคุณ ตามด้วยนามสกุลของคุณก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกด Save Changes แล้วก็พอเราเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็แนะนำให้คุณกลับไปที่หน้าต่างตะกร้าสินค้าของคุณครับที่ก่อนหน้านี้เราทำค้างคาไว้ จากนั้นลองกดไปที่ปุ่มชำระค่าบริการใหม่อีกครั้ง โอเคครับ เข้ามาในหน้าต่างการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว จากนั้นระบบก็จะแสดงที่อยู่ในการแจ้งเตือนอีเมลของคุณ ตามด้วย Order Note ที่คุณจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้ ตรวจสอบจำนวนเงินที่ต้องชำระ ถ้ามีคูปองส่วนลดก็สามารถใส่ลงไปได้ด้วย จากนั้นให้ระบุข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของคุณ กดยอมรับข้อตกลงของเว็บไซต์ แล้วก็กดสั่งซื้อหรือแลกด้วยแต้มสะสมได้เลยทันที โอเคครับ จากนั้นบัตรเครดิตของผมมีการเรียกรหัส OTP จากโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นผมก็จะตรวจสอบในโทรศัพท์และกรอกลงไปเลย โอเคครับ ระบบก็จะนำพาคุณมาที่หน้าต่างกิจกรรมคอร์สของคุณ จากนั้นถ้าคุณอยากจะได้ใบเกียรติบัตรเดี๋ยวนี้เลย คุณก็สามารถกด Start Learning ได้เลยทันทีครับ จากนั้นไปที่ปุ่ม Complete Course โอเคครับ ระบบก็จะขึ้นมาให้คุณรีวิว คุณก็สามารถรีวิวตามจริงได้เลย จากนั้นเราสามารถกด View Certificate เพื่อดูหรือปริ้นใบเกียรติบัตรของเราได้เลยทันที เกียรติบัตรของผมต้องมีชื่อคือชื่อของคุณ นามสกุลของคุณ แสดงเป็นชื่อบนและนามสกุลบนเกียรติบัตรใบนี้นะครับ โอเคครับสำเร็จแล้วสำหรับใบเกียรติบัตรราคา 160 บาท ในกิจกรรมจิตอาสาออนไลน์ กิจกรรมบริจาคทรัพย์สินทางความรู้ ที่คุณสามารถตรวจสอบได้ด้วยการสแกน QR Code หรือการส่งลิงก์ไปให้เพื่อนหรืออาจารย์ของคุณตรวจสอบหรือสั่งปริ้นได้เลยทันที ผมจะสาธิตวิธีการตั้งค่าและการปริ้นเป็น PDF ให้ดูคร่าวๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ครับสำหรับวิธีการสั่งซื้อใบเกียรติบัตรจิตอาสาออนไลน์กิจกรรมบริจาคทรัพย์สินทางความรู้จำนวน 16 ชั่วโมงกิจกรรมก็ได้สำเร็จลงไปเรียบร้อยแล้วหากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆสามารถถามเข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ
每次都想装作很倔强，但是。